โมทนาขอบคุณพระเจ้านะครับ ผมรู้สึกดีใจที่พี่น้องมานมัสการพระเจ้า แล้ววันนี้ก็จริงๆก็เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับ พี่น้องใช้เวลาในการนมัสการพระเจ้า พระเจ้าพอพระทัยครับ และพระเจ้ากำลังจะเทพรอย่างล้นไหล มายังไร่นาสุขภาพอนาคตชีวิตของท่านนะไหมครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับทักทายพี่น้องที่อยู่ใน104 วิทยุชุมชนคนห้วยแก้วด้วยนะครับ ก็พี่น้องและที่อยู่ที่ในบ้านของท่านก็นมัสการร่วมกันกับเราทุกๆอาทิตย์ได้นะครับ วันนี้ผมอยากจะนำพี่น้องมาพบกับผู้หญิงที่สวยที่สุดในพระคัมภีร์คนหนึ่งชื่อว่าเอสเตอร์ครับ เขาเป็นใครเราดูสไลด์ด้วยกันนะครับ ผมอยากจะสรุปเรื่องราวนี้สั้นๆ 5 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ผมอยากจะให้พี่น้องเนี่ยใช้นิ้วของท่านให้เป็นประโยชน์เนาะนิ้วแรกนะครับก็คือว่าเอสเตอร์เนี่ยเขาได้รับรองเป็นราชินี ที่กษัตริย์อาหัสสุเอรัสนะครับ ครอบครองมณฑลอินเดียถึงคูชนะครับ เขาไปหานางที่สวยที่สุดชื่อว่านางวัชชีนะครับ ให้มาเป็นภรรยาเป็นมเหสี แล้วมีวันหนึ่งขณะที่เขาเมาอยู่ เขาก็ให้ขันทีนะครับ ไปตามภรรยามา เพราะว่าอยากจะโชว์ว่าภรรยาสวยขนาดไหนเนาะ ปรากฏว่าภรรยาไม่มา เขาโกรธครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาออกกฤษฎีกาแปลกๆครับ ต่อไปนี้ผู้ชายเป็นใหญ่ในบ้าน ผู้หญิงห้ามพูด ถ้าสั่งให้มาก็ต้องมา อย่างนี้ไหวไหมครับ โอ้ นางวัชชีไม่ชอบครับ กษัตริย์อาหัสสุเอรัสจึงถอดยศเลย นางวัชชีไม่เอาแล้ว ให้ทหารไปสั่งหามาหญิงพรหมจารีที่สวยที่สุดในเมืองเนี่ย เอสเตอร์เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในเวลานั้น ถูกจับมาเป็นมเหสีครับ เอสเตอร์เป็นชาวยิว เอสเตอร์เป็นลูกหลานเผ่าเบนจามิน เขามีลุงคนหนึ่งชื่อโมระเดไค เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กสอนพระคัมภีร์ แล้วก็บอกคนอื่นบอกไปนะครับว่าอย่าไปบอกใครว่าเราเป็นลูกของพระเจ้ายังไม่ถึงเวลา พระเจ้าจะอวยพรหนู ขอให้หนูเติบโตขึ้นในทางพระเจ้า แต่หนูอย่าทิ้งพระเจ้าไป คุณลุงชื่อโมระเดไค พี่น้องพูดว่ากันครับ โมระเดไค ทีนี้ กษัตริย์อาหัสสุเอรัสเขามีมือขวาคนหนึ่ง แล้วไม่ใช่ชาวเปอร์เซียด้วย เขาชื่อว่าฮามาน ฮามานเนี่ยอยู่ในวัง แล้วก็ทำงาน ตามคำสั่งของกษัตริย์อาหัสสุเอรัส ฮามานอยากจะ ฆ่า โมรเดคัยให้พ้นเสี้ยนหนาม นะครับก็เลยคิดแผนอุบายว่าอยากจะฆ่าชาวยิวพี่น้องเอานิ้วชี้ขึ้นมาครับฮามานอยากฆ่าชาวยิวทำไมว่าโมรเดคัยรู้ว่าฮามานจะฆ่าเขา เพราะเขาเดินผ่านบ้านโมรเดคัยเขาเห็นตะแลงแกงครับพี่น้องพี่น้องรู้จักตะแลงแกงไหม มันเป็นเครื่องประหารน่ะที่เอาหัวห้อย มันจะสูงเท่าเสาชิงช้าที่กรุงเทพเลยสูงมากเลย ใครก็ตามที่ทำผิดจะต้องเอาหัวไปห้อยตรงนั้นบางทีก็ตัดหัวนะครับเหมือนเปาวุจิ้นเครื่องประหารนั่นเองตะแลงแกงนะครับจำได้ไหมครับโมรเดคัยเขาหูดีนะครับเขาฟังว่าขันทีจะฆ่ากษัตริย์ก็ไปทูลปรากฏว่ากษัตริย์ก็รอดเขาได้ยินอีกครับว่าฮามานจะฆ่าเขาเองและฆ่าชาวยิวให้เผ่าพันธุ์หมดสิ้น พี่น้องครับถ้าชาวยิวไม่มีเผ่าพันธุ์ในตอนนั้นพระเยซูคริสต์จะไม่ได้บังเกิดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเชื้อสายของพระเยซูเหตุการณ์นี้จึงเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากและเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ทำอย่างไรล่ะที่โมรเดคัยจะรอดและชาวยิวจะรอด มีวิธีเดียวเอง ซึ่งเป็นวิธีของพระเจ้าก็คือให้เอสเตอร์มเหสีเป็นคนบอกเรื่องนี้เพราะกษัตริย์ไม่รู้ว่ามเหสีเป็นชาวยิว เอสเตอร์ไม่เคยบอกใคร เอสเตอร์จะต้องคิดว่าจะทำหรือไม่ทำ พี่น้องคิดว่าเอสเตอร์จะเข้าไปคุยกับกษัตริย์ไหมครับ เอสเตอร์เข้าไปคุยกับกษัตริย์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณลุงสอนเรื่องพระเจ้ามาตั้งแต่เด็กรู้ว่าพงศ์พันธุ์ของเราเป็นพงศ์พันธุ์ของพระเจ้า เราทั้งหลายเป็นลูกของพระเจ้าเราจะไม่ยอมให้เผ่าพันธุ์ของเรา หายไปลูกหลานคริสเตียนของเราต้องเข้ามาโบสถ์อาเมนไหมครับ เราจะไม่ยอมให้ใครคนใดคนหนึ่งพินาศและหายออกไปจากโบสถ์เอสเตอร์ตัดสินใจทูลกษัตริย์ครับนิ้วนางครับพูดพร้อมกันเอสเตอร์ทูลกษัตริย์ แล้วเกิดการอัศจรรย์เมื่อเอสเตอร์ทูลกษัตริย์นางฮามานถูกประหารที่ตะละแกงของตัวเองนิ้วก้อยครับพร้อมกันฮามานถูกประหารที่ตะแลงแกงของตัวเอง ใช่ เอสเตอร์ไม่ได้เข้าไปทูลกษัตริย์แบบสุ่มสี่สุ่มห้า เอสเตอร์ทำอะไรรู้ไหมครับพี่น้องเอสเตอร์อธิษฐานอดอาหาร เพราะว่าเป็นความทุกข์ใจที่สุดของตัวเขาและของคุณลุงเขาและทั้งประเทศของเขาชนชาติของเขาพี่น้องคริสเตียนของเขา เขาทุกข์ใจเขาขอพูดนะครับในพระวจนะพระเจ้าในเอสเตอร์นะครับบทที่4หลังจากที่เขาได้ฟังคุณลุงนะครับเขาบอกว่า คุณลุงโมเรเดไคคะช่วยไปบอกทุกๆคนให้อดอาหาร3วัน เวลาพี่น้องอดอาหารพี่น้องเคยอธิษฐานอดอาหารบ้างหรือยังครับ โอ้ถ้ายังไม่เคยลองดูครับ ลองดูเพราะเราอดอาหารอธิษฐานเผื่อลูกของเราไงเผื่อหลานของเราเผื่อชีวิตของเราเผื่อคริสตจักรของเราเผื่อศิษยาภิบาลเผื่อธรรมกิจอธิษฐานอดอาหารมันจะทำให้พี่น้องมีกำลังครับในสิ่งที่พี่น้องขออยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ความเจ็บป่วยของเรา พันธกิจของเราต้องอธิษฐานอดอาหารขอกำลังจากพระเจ้าวิญญาณชั่วต่างๆที่เข้ามาในบ้านของเราบางทีเราต้องอธิษฐานอดอาหารขับไล่มันออกไป เอสเตอร์นะครับเขาอธิษฐานอดอาหาร3วันและ3วันเขาทำอะไรรู้ไหมครับเขาเตรียมอาหาร โอ้สุดยอดไหมขั้นเหนือไหมเขาเตรียมอาหารจัดเลี้ยงฉลองครั้งยิ่งใหญ่ เขาอธิษฐานไปด้วยเขาไม่กินแต่เขาเตรียม วัตถุดิบสำหรับทำอาหารแล้วก็เชิญ กษัตริย์มากิน เอสเตอร์บอกว่า ขออย่างเดียวค่ะ ขอมาร่วมงานเลี้ยงที่เอสเตอร์จะจัดเนี่ย และขอนำ ฮามานมาด้วย เอสเตอร์ไม่รีบร้อนเอสเตอร์ฟังพระเจ้าเอสเตอร์รอจังหวะที่ดีที่สุดเพราะรู้ว่าสามีของเราอ่ะเมื่อกินอะไรเข้าไปแล้วจะอารมณ์ดี ถ้าเขาอารมณ์เสียอยู่พี่น้องอย่าเพิ่งไปพูดอะไรกับเขาครับในคืนวันนั้น กษัตริย์นอนไม่หลับเพราะไม่รู้ว่าเอสเตอร์จะขออะไรตื่นเต้นมากเลยทำไมต้องจัดงานเลี้ยงแสดงว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนอนไม่หลับครับ เอสเตอร์ไม่ได้ทำอะไรแต่พระเจ้าทำ พระเจ้าให้ อาหัสเวรัสนอนไม่หลับแล้วให้ขันทีมาอ่านพงศาวดารเพื่อกล่อมให้หลับ อ่านไปถึงตอนไหนรู้ไหมครับ อ่านไปถึงตอนวันหนึ่ง มีขันทีบางคนกับจะลอบประหาร กษัตริย์ แล้วโมรเดคัยก็ได้ช่วยยับยั้งเอาไว้ พอกษัตริย์ได้ยินดังนั้นนะครับกษัตริย์บอกอ้าว เราเคย ช่วยเหลือถูกการช่วยเหลือจากโมรเดคัยแล้วเรามอบอะไรให้ โมรเดคัยหรือยัง ขันทีบอกยัง เอา ดีละวันพรุ่งนี้จัดงานฉลองขอให้ท่านเนี่ยไปปูนบำเหน็จให้โมรเดคัย เข้าใจไหมครับ เอสเตอร์ ฮามานเข้าไปงานฉลอง ถึงเวลาที่เอสเตอร์จะทูลกษัตริย์ เอสเตอร์ได้ทูลกษัตริย์แล้ว ท่านพี่ท่านรู้ใช่ไหมคะว่าหนูอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งได้เลยน้องกษัตริย์ตรัสและไม่คืนคำในประเทศนี้ขออะไรก็ได้ ขณะนั้น หัวใจของเอสเตอร์เต้นตึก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 หัวใจฮามานก็เต้นตึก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 มองไปข้างนอกเห็นรถม้าที่กษัตริย์ได้เตรียมเอาไว้จะแห่ฉลองโมรเดคัย ฮามานอยากจะพูดให้ฆ่าโมรเดคัยเอสเตอร์อยากจะพูดให้ขอร้องไม่ให้ฆ่าโมรเดคัย ภาพตัดมาที่เอสเตอร์ครับเอสเตอร์บอกว่าไงครับข้าแต่กษัตริย์ หนูทำผิดอะไร ทำไมต้องฆ่าหนูด้วย ฮะ ทำไม ใครจะฆ่าเจ้า ในแผ่นดินนี้ไม่มีใครฆ่าเจ้าได้ ถ้าไม่มีคำสั่งจากข้า ก็ฮามานนี่ไง ชี้ไปที่ฮามานฮามานตกใจนะครับตัวเองจะไปฆ่าคนอื่นแต่เอสเตอร์ชี้ไปที่ฮามาน ฮามานได้สั่งเตรียมกฤษฎีกาว่าจะฆ่าชาวยิวทุกคนรวมทั้งหนูด้วย โอ้โหฮามานตกใจหน้าซีดเผือกเลย คนหนึ่งที่ฮามานจะฆ่าก็คือโมเรเดคัยคุณลุงของหนูเองที่กษัตริย์ยังไม่ได้ปูนบำเหน็จได้เลย โอ้กษัตริย์ตกใจใช่ใช่ โมเรเดคัยเนี่ยเขาช่วยชีวิตข้าไว้ ฮามาน ครับ สั่ง รถแห่ โมเรเดคัย3 วัน 3 คืนตั้งแต่บัดนี้ให้เจ้าเป็นผู้นำแห่ โอ้ คนที่จะฆ่าโมเรเดคัยต้องเป็นผู้นำแห่ครับ และหลังจากนั้นด้วยความผิดของเจ้าให้เจ้าตายที่กระแลงแกงของตัวเอง โอ้ พี่น้อง เหตุการณ์นี้จบแบบ happy ending ในพระธรรมเอสเตอร์พี่น้องกลับไปอ่านนะครับบทที่1ถึงบทที่10ผมเล่าเกิน5นาทีขออภัยแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นเรามาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับนิ้วโป้งครับเอสเตอร์ได้รับเลือกพร้อมกันเป็นราชินี ฮามานอยากฆ่าชาวยิว โมเรเดคัยขอให้เอสเตอร์ช่วย เอสเตอร์ทูลกษัตริย์ ฮามานถูกทหารที่ตะแลงแกงของตัวเอง5นิ้วพี่น้องจำไว้ถ่ายรูปไว้ เอสเตอร์จบที่5นิ้วนี้ครับพี่น้องจำได้คราวนี้มาดูข้อคิดในวันนี้ครับถ้าเราจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่พระเจ้ารับรองพี่น้องอยากเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่พระเจ้ารับรองไหมครับ มี3ประการด้วยกันก็คือ 1. รับใช้พระเจ้าตามพระสุรเสียง 2. รับใช้เคียงข้างพระองค์และ 3. รับใช้ตามพระประสงค์ดำรงนิจนิรันดร์มาดูประการที่1ครับ ในข้อกนะครับ14กบอกว่าถ้าเธอเงียบอยู่ในเวลานี้พี่น้องครับท่าทีของการเงียบคือการไม่ฟังเสียง ถ้าเราได้ยินเสียงพระเจ้าเราจะไม่เงียบครับถ้าพระเจ้าเรียกท่านมาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าท่านจะไม่เงียบครับ ท่านจะไม่บอกว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี่โปรดใช้น้านูนไปเถิด <laughs> หรือข้าพเจ้าอยู่ที่นี่โปรดใช้ผู้ครองอาภรณ์อามรไปเถิด เราจะไม่ทำแบบนั้น เราจะทำอะไรบางอย่างที่พระเจ้าทรงเรียกตามที่เราได้รับการทรงเรียกถูกไหมครับ การเชื่อฟังคืออะไรครับ การเชื่อฟังทำตาม การเชื่อฟังพระเจ้าคือการเชื่อฟังและทำตามถ้าเราไม่ได้ยินเสียงพระเจ้าแสดงเราไม่เคยฟัง เราฟังอย่างอื่นหูของเราใส่อะไรอย่างอื่นเข้าไปชีวิตของเราใส่อย่างอื่นเข้าไปแต่ถ้าเราจะเชื่อฟังทำตามเราต้องเชื่อฟังและทำตามจะเชื่อฟังทำตามได้ยังไงเริ่มจากหยุดก่อนครับและฟังเสียงพระเจ้าดูสไลด์ต่อไปครับ ฟังเสียงเชื่อวางใจพระเจ้าเดียวไม่เลี้ยวไปไหนเดินตามพระทัยอ่านพร้อมกันครับ ฟังเสียงเชื่อฟังวางใจพระเจ้าผู้เดียวไม่เลี้ยวไปไหนเดินตามพระทัยอย่าหันไปทางซ้ายอย่าหันไปทางขวา มีคริสเตียนมีนุชนหลายคนแล้วครับที่หันไปทางซ้ายทางขวาและออกจากทางพระเจ้าไปเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะไม่เลี้ยวไปไหนครับพี่น้องอาเมนไหม เราจะไปกับพระเจ้า และรู้ไหมคนที่เชื่อวางใจในพระเจ้าฟังเสียงพระเจ้าพระเจ้าจะตอบอะไรบางอย่างในชีวิตดูสไลด์ต่อไปครับ สดุดีบทที่46ข้อ10ถึง11พร้อมกันครับ จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้าเราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติเราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลกพระยาเวห์จอมทัพสถิตกับเราทั้งหลายพระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งของเราครับ นี่คือพระคำ ที่ผู้ปกครองของเรานอนรอเครื่องฟอกไต ด้วยความกระวนกระวาย แต่เขาได้ยินเสียงพระเจ้าจงนิ่งเสียนิ่งและฟังจะรู้ว่าพระเจ้าของท่านยิ่งใหญ่กว่าปัญหาของท่านอาเมนไหม พระเจ้าจะช่วยท่านพระเจ้าจะช่วยเหตุการณ์นี้จากร้ายกลายเป็นดีจากขมขื่นกลายเป็นชื่นชมยินดีครับพี่น้องพระเจ้าจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างถ้าท่านได้ฟังรับใช้พระเจ้าตามพระสุรเสียง อย่าทับใช้พระเจ้าตามเสียงของหัวใจของเราครับเพราะเราจะเหนื่อยและอ่อนแรง รับใช้พระเจ้าพระเจ้ารับรองประการที่สองพร้อมกันครับ รับใช้เคียงข้างพระองค์จากข้อขอนะครับบอกว่าความช่วยเหลือความช่วยกู้ มาถึงท่านจากพวกยิวจากที่อื่นแต่เธอและครอบครัวบิดาของเธอจะพินาศ พี่น้องครับคนที่รับใช้พระเจ้าจะไม่หนักเกินไปครับพี่น้องเพราะพระเจ้าจะรับใช้ร่วมกับท่าน เมื่อเรายิ่งรับใช้พระเจ้า พระเจ้าจะเทไร่นาของเรามาปลูกอะไรมันก็ขึ้น การรับใช้พระเจ้าการถวายให้กับพระเจ้า พระเจ้าก็คืนบำเหน็จให้กับท่าน พระเจ้าไม่ได้ยากจน พระเจ้าไม่ต้องการเงินถวายของท่าน แต่พระเจ้าต้องการหัวใจชีวิตเวลาของท่าน ต้องการ10ชักหนึ่งของท่าน พระเจ้าไม่ต้องการร้อย พระเจ้าต้องการ10เท่านั้นเอง มีอยู่100ให้พระเจ้า10 บาท เพื่อรู้ว่าเราเป็นของพระเจ้า แท้จริงพระเจ้าไม่ต้องการอะไรของเราด้วยซ้ำแต่พระเจ้ารู้อยากรู้ว่าเรามีหัวใจให้กับพระเจ้าหรือไม่ ถ้าเรารับใช้อย่างเคียงข้างพระองค์เราจะไม่เหนื่อยครับพี่น้อง อาเมนไหม อาเมนอาเมนแล้วดูต่อไปครับ ตราบใดพร้อมกันตราบใดที่ยังมีพระวิญญาณอยู่เคียงข้าง เราจะไม่มีทางอ้างว้างเดียวดาย อาเมนไหม ผมไม่รู้ว่าพระเจ้าอวยพรเรามากขนาดไหน พี่น้องลองหันไปดูด้านคนด้านซ้ายด้านขวาสิครับ วันนี้ชื่นชมยินดีในการมานมัสการพระเจ้าแต่งตัวสดชื่น ผมอยากจะบอกว่าสุริยชัยพรไปไหนนะ ที่นั่นก็สดชื่นนะเมนไหมครับไปร่าเริงก็เป็นยาอย่างดี เมื่อเรามียาอย่างดีหน้าตาของเราก็สดชื่น แม้ว่าความแก่มากขนาดไหนมันก็กลายเป็นหนุ่ม เราจะมีเรี่ยวแรงใหม่เหมือนนกอินทรีไหมครับ คาดหวังสิครับ คาดหวังพระเจ้า คาดหวังความสดชื่นเดินไปกับพระองค์ ไม่ต้องกลัวเหนื่อยครับ เพราะพระเจ้าเดินไปกับเราครับ ดูพระคัมภีร์ต่อไปครับ มัทธิวบทที่ 11 ข้อ 30 พร้อมกัน ด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะ ภาระของเราก็เบา พี่น้องครับ ถ้าหนักเกินไปอย่าทำครับ อุ้ย อาจารย์ทน แน่ใจเหรอ แน่ใจ อาจารย์เป็นศิษยาบาลนะครับ แล้วถ้าพี่น้องทำงานหนักๆก็ดีอยู่แล้ว งานของพระเจ้าก็เจริญงอกงามสิ ไม่ใช่ จงเปลี่ยนความคิดใหม่ พระเจ้าจะไม่ได้ทำให้ท่านหนักเหนื่อยและไม่สบายหรือไม่ไหวครับพี่น้อง พระเจ้าต้องการ นิดเดียว10ชักหนึ่งของท่าน ต้องการหัวใจของท่าน ต้องการสติปัญญาของท่าน เวลาของท่าน ปากของท่าน พระเจ้าต้องการเอสเตอร์แค่พูดว่า ฮามานกำลังจะฆ่าโมรเดคัย แค่ความกล้าพูดแค่นี้ และเดี๋ยวทั้งหมดพระเจ้าจัดการ ท่านไม่ต้องนำทัพไปต่อสู้กับเปอร์เซีย ท่านไม่ต้องนำทัพไปต่อสู้กับคนจำนวนมากหลาย ท่านแค่พูดกับคนที่บ้านของท่าน คนที่ท่านรัก พระเจ้ารักหนูนะ พระเจ้ารักพี่นะ อย่าทิ้งพระเจ้า ขอสักคนหนึ่งในปีนี้มาหาพระเจ้า อาจจะเป็นคนเดิมก็ได้ที่เคยมานั่งอยู่ข้างๆเราแล้วก็หายไปนานแล้ว เอาหนึ่งคนมาหาพระเจ้าอาเมนไหมครับ พี่ต้องหาคนมาหาพระเจ้า แอกของเราจะไม่หนัก อย่าปล่อยให้ผู้นำของเราทำงานหนัก ถ้าเขาทำเครื่องเสียงอยู่ อนุชนเข้าไปช่วยเขาครับ ถ้าเขาจัดดอกไม้อยู่ใครมีดอกไม้สวยๆในบ้านเอามาถวายครับ เขาทำอาหารอยู่เราทำอาหารไม่เก่งก็ไปช่วยเปิดเตาแก๊สครับล้างจานครับเตรียมอาหารครับช่วยแบกภาระคนละนิดคนละหน่อย เราต้องรับใช้อย่างพอเหมาะถ้าหนักเกินไปมาคุยกับสบมาคุยกับผู้ปกครองครับแล้วเราเดินไปด้วยกันคนละนิดคนละหน่อยแล้วเราเองจะไม่หนักพระเจ้าไม่ต้องการคาอินที่ถวายแบบหน้าบูดจำได้ไหมครับ คาอินถวายแบบหน้าบูดพระเจ้าไม่ต้องการ พระเจ้าต้องการอาเบลที่ถวายด้วยความชื่นชมยินดีและประการสุดท้ายครับรับใช้ตามพระประสงค์ดำรงนิจนิรันดร์ จริงๆแล้วเราทุกคนมีพระประสงค์ของพระเจ้าเราที่นั่งอยู่ด้วยเนี่ย มีอะไรบางอย่างที่พระเจ้าเตรียมไว้ตั้งแต่ครรภ์มารดาแล้ว พระเจ้าเตรียมคนบางคนให้เป็นนายกรัฐมนตรีพระเจ้าเตรียมคนบางคนให้เป็นประธานคริสตจักรเตรียมคนบางคนให้เป็นประธานสตรีเตรียมบางคนบางคนให้เป็นผู้นำอนุชน พระเจ้าเตรียมท่านในบริบทของท่านคนนั้นนะครับที่เขาซ้อมดำน้ำตลอดเวลาตลอดชีวิตของเขาเขาดำน้ำอยู่นั่นแหละ เขาไม่รู้ตัวว่าเขาดำไปทำไม วันหนึ่ง ที่ขุนน้ำนางนอนมีหมูป่า11 13ตัวติดอยู่ที่นั่นเขารู้แล้วพระเจ้าให้เขาดำน้ำ เพื่อเป็นผู้เชี่ยวชาญเพื่อมาดำแล้วค้นพบหมูป่าทั้ง13ตัว ตลอดชีวิตของเขา เขาอาจจะไม่เคยทำอะไรให้กับโลกใบนี้เลยแต่วันนั้นเขารู้ว่าพระเจ้าเรียกเขา และเขาเป็นคนนั้นครับที่ไปพบหมูป่า นี่คือคนที่เป็นคริสเตียนนี่คือลูกของพระเจ้านี่คือคำพยานที่เขาทำท่านแล้ว ท่านคือเอสเตอร์ของพระเจ้าในเช้าวันนี้ให้เรารับใช้พระเจ้าตามพระประสงค์อ่านพร้อมกันครับมุ่งตรงตามพระประสงค์คือการมุ่งตรงสู่เส้นชัยเส้นชัยอยู่ใกล้ๆแล้ว พระเจ้าจะกลับมาแล้วครับเส้นชัยอยู่ใกล้ๆครับให้เราเดินตามนั้นเราดูข้อพระคัมภีร์ต่อไปครับ ฟิลิปปีบทที่3ข้อ14พร้อมกันครับข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งพระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับในพระเยซูคริสต์อาเมน3ประการที่เราเองจะเป็นเอสเตอร์ผู้รับใช้พระเจ้าตามพระประสงค์ของพระองค์ประการที่1พร้อมกันครับรับใช้ตามพระสุรเสียง2ครับรับใช้เคียงข้างพระองค์และ3ครับรับใช้ตามพระประสงค์ดำรงนิจนิรันดร์ วันที่2เมษายนนี้คณะกรรมการธรรมกิจหมดวาระแล้ว เราต้องการ โมรเดคัย เราต้องการเอสเตอร์ ที่ขึ้นมาที่นี่ครับ มาแบกแอกกับพระเยซูคริสต์ เหลือเวลาไม่ถึงเดือนครับ ผมบอกกับพี่น้องที่อยู่ในนี้และอยู่ที่บ้าน ถ้าคุณมีภาระใจให้มานมัสการพระเจ้าและประชุมร่วมกันในสปูลุตนะครับ เราต้องการมัคคายกที่จะมารับใช้พระเจ้า เราต้องการผู้ปกครองสมาชิกที่ถวายตัวเป็นเหมือนเอสเตอร์โมรเดคัยผู้รับใช้พระเจ้าและพระเจ้ารับรองชีวิตของเขาครับขอพระเจ้าอวยพรครับ